สวัสดีครับกุยบุรีที่รักนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หมู่บ้านมะขามโพงนะครับ ทางขึ้นไปด่านสิงขอนทางด้านนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆไปชมความสวยงามนะครับของเขาหินเทินนะครับ ที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์และสวยงามอีกที่หนึ่งของเมืองประจวบนะครับ เป็นที่ที่เงียบๆที่เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยได้มาชมความสวยงามกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปชมความสวยงามกันครับ แล้วก็จะมีจุดชมวิวเขาหินเทินด้วยนะครับ ตามผมมาเลยครับ ทางด้านนี้เลย ครับตอนนี้ผมก็มาถึง ทางขึ้นนะครับ เขาหินเทินนะครับ ตอนนี้ก็ได้นำน้ำมาถวายด้วยเราขึ้นไปกันครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับ ที่นี่นะฮะหลวงพ่อเขาไม่รับสังฆทานนะครับ เขารับเป็นน้ำสังฆทานคือเอาเป็นน้ำอย่างเดียวนะครับ เครื่องสังฆทานไม่ต้องเอามาถวายครับ นี่ก็ได้ มีน้ำด้วย มีน้ำใช้ ส่วนด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะฮะ แต่เดี๋ยวเราขึ้นไปหาหลวงพ่อก่อนแล้วเราก็ขึ้นไปอยู่ จุด เขาหินเทินด้านบนนะครับจะมีหินเทินกันอยู่ด้านบนสวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวก็มาถึงด้านบนกันแล้วนะครับ ตามผมมาเลย
วางก่อนนะวางก่อนวางก่อนรอเขาปั๊มนะ เดี๋ยวเขา
แล้ว หลวงพ่อนอนตรงนี้เหรอครับเป็นกุฏิ
มีกุฏิเล็กๆอยู่ด้านหลัง
อ๋อมีกุฏิแล้วอยู่ล่างครับ
แต่ถ้าวันธรรมดาไม่มีใครก็นอนไว้นี่แหละ
ครับอ๋อ
แต่วันพระจะมีคนเฒ่าคนแก่มาถือศีลมานอนที่นี่กัน จะลงไปข้างล่าง
ครับตอนนี้ก็ไหว้หลวงพ่อเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมความสวยงามด้านบนของเขาหินเทินกันนะครับนะฮะทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นน้ำ ให้ดื่มฟรีนะฮะ ไปดื่มได้เพราะอาจจะเหนื่อยได้เพราะวันนี้มีแดดด้วย ไปครับ ครับเพื่อนๆ ก็เมื่อกี้ได้คุยกับหลวงพ่ออยู่พักหนึ่งฮะก็ หลวงพ่อก็มาอยู่ที่นี่ประมาณ40 ปีนะฮะ แต่ก็ก่อนหน้านั้นก็มีพระมาอยู่เรื่อยนะครับแต่หลวงพ่อเนี่ยก็มาอยู่ประจำ40 ปีก็อยู่ยาวเลยตอนนี้เป็นหลวงพ่อ นะฮะ ส่วนด้านล่างก็เป็นพื้นที่เป็นเขตของวัดนะครับ ที่นี่เป็นภูเขาที่เป็นภูเขาหินนะ เป็นหินทั้งลูกเลย แล้วก็เขาจะมีเขาคู่กันนะฮะ เป็นเขาคู่ของเขาก็ชื่อเขาหินซ้อนนะครับ อยู่ถัดจากตรงนู้นผมไปประมาณสักกิโลครับจะมีอีกเขาอีกลูกเป็นหิน ลูกใหญ่มากเลยลูกเบ้อเริ่มเลย เป็นหินทั้งลูกอะลูกกลมๆลูกใหญ่ฮะ ครับโอ้เดี๋ยวดูเราด้านหน้ากันนะครับตามผมมานะครับเนี่ยฮะเห็นไหมเป็นหินทางจะเป็นช่องทางเดินหินนะครับเนี่ยฮะ หินอยู่ข้างเต็มเลยหินลูกใหญ่นะฮะ แล้วด้านหน้าเนี่ยเราจะเจอถ้ำลอดนะฮะ จะเป็นถ้ำลอดไปครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมหินเทินด้านบนนะฮะ แล้วก็จะลงมาเป็นวงกลมมาทางด้านหน้าด้านล่างนะครับ นะ แล้วจะมีจุดที่หลวงพ่อนั่งสมาธิน่าจะเป็นใต้ต้นโพต้นนั้น ถ้าจำไม่ผิดนะฮะจุดนั่งสมาธิ เพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งตอนนี้มีทางแยกนะทางแยกของถ้ำ เดี๋ยวเราไปดูถ้ำทางด้านนี้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าลอดถ้ำไปทางนู้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับไปทางนี้ก่อน แล้วก็เนี่ยฮะเป็นถ้ำที่เรียกว่านอนหลบฝนหลบอะไรได้เนี่ยช่วงนี้ฮะถ้าฝนตกหนักก็ไปหลบฝนทางนี้แล้วด้านหน้าก็จะเป็นพวกรากไม้งามนะครับ จะดูไหมฮะเดี๋ยวผมดูพาเพื่อนๆไหนก็มาพาไปดูหน่อยฮะ รากไม้งามอ๋อนู่นนะ เป็นต้นไม้ที่เป็นรากไทรสวยงามนะมาดูกันครับ นะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็มาถึงตรงจุดรากไม้งามนะครับเนี่ยเป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่นะครับ และรากก็มา ปันท่านี้นะฮะดูฮะ สวยครับนี่ฮะ แต่ไม่ทราบนะโอ้โหดูละดูละ ทำแบบคดเคี้ยวสวยงามมากแล้วต้นไม้ต้นใหญ่มากนะครับแต่ผมไม่แน่ใจคือต้นไม้อะไรนะฮะแต่น่าศักดิ์สิทธิ์แน่นอนครับเนี่ย แล้วทางเขาก็มีทางเดินไปทางหน้าเรื่อยๆนะครับอาจจะอ้อมไปทางนู้นแต่ว่าเดี๋ยวผมจะกลับไปที่เก่าเพื่อจะลอด ถ้ำลอดไปครับตามผมมาเลยครับ รถ ครับตอนนี้เราก็กลับมาทางแยกเก่านะครับแล้วก็จะลงไปเป็นถ้ำลอดนะฮะ อุโมงค์ลอดไป นี่ โอ้ยครับสบายโซนนี้คือเย็นเลยเพื่อน เย็นเลยเหมือนเป็นช่องลมเลยเพื่อน เนี่ย นี่ก็เป็นความเชื่อนะว่าเอาพวกไม้นะค้ำ พวกก้อนหินเขาหินเทินนะครับก็ชีวิตจะมีความมั่นคง นะฮะ นี่ เดี๋ยวเราไปค้ำด้านบนลูกบนกันครับถ้ามาต้องไปถึงลูกบนครับ ที่ว่าเขาเรียกว่าเขาหินเทินนะครับเทินอยู่ด้านบน ครับ ไปกันครับ ช่วงนี้จะต่ำหน่อยนะครับระวังหัวด้วย นะครับเพื่อนๆนะครับก็มานั่งรอกันก่อนครับแล้วตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งฮะเนี่ยนั่งถ่ายรูปกันเนี่ยฮะสวยไหมครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นจุดนั่งเล่นกันก่อนพักฮะเย็นมากเลยตรงนี้ฮะ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ เนี่ยเพราะว่าต้องเดินไปอีกตรงนู้นเลยนู่นเราเห็นหินเทินนะฮะก็เป็นภูเขาไม่ได้สูงอะไรมากมายนะครับ ก็สามารถขึ้นได้นะฮะ ทุกคนนะครับเนี่ย แต่อาจจะบางที อาจจะลื่นบ้างถ้าเป็นพวกหน้าฝนเพราะเป็นเขาหินตามผมมาเลยครับ เพื่อนตอนนี้ ผมก็มาอยู่จุดทางขึ้นเขาหินเทินที่เจอหินเทินอยู่ด้านบนเห็นเพื่อนเห็นไหมฮะ แต่ว่าทางเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นหินชัน รองเท้า ต้องมีดอกบ้างอะไรบ้างครับที่ระวังนะครับเพราะว่ามีตะคงตะไคร่แต่เนี้ยไม่ใช่หน้าฝนไม่เป็นไรแล้วครับผมจะบอกทางอีกทาง ที่เราไปดูที่ผมพาไปดูต้นไม้รากสวยตะเกียบครับ ก็จะอ้อมต้นไม้มาขึ้นทางนี้ได้อีกทางครับ นะฮะ ทางจะเชื่อมถึงกันทุกทางเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนเนี้ย เราเห็นหินเธอแล้ว ขึ้นไปกัน นะครับ บางคนก็อาจจะชอบขึ้นแบบแนว แบบ ท้าทายหน่อยก็กระต่ายแบบนี้ขึ้นไปฮะถ่ายมุมกล้องก็เลยเหมือนขึ้นหน้าผาฮะเดี๋ยวเราไปทางนี้กัน ตามผมมานะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวจะขึ้นทางนี้โชว์เลย ทางนี้ก็ขึ้นได้นะฮะเดี๋ยวผมโชว์ทางด้านนี้เลย โอ้ ถ้าหน้าฝนนี่ลื่นนี่เสร็จเลยนะครับเพื่อนๆ แต่รองเท้าผมมีดอกครับ วันนี้เราก็มาอยู่เขาอินเทอร์แล้วนะครับเนี่ยเพื่อนๆ ครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะ พาอ้อมไปทางนี้เพื่อจะดูความสวยงามทุกจุดทุกมุมนะฮะ เนี่ยเขาว่าให้เรามา ทำท่านี้นะครับดันท่านี้ แล้วก็ไม้ค้ำเหมือนเราค้ำหินเทินไว้ฮะท่านี้นะฮะ เพื่อนๆเดี๋ยวผมพาไปทางด้านนู้นครับทางหลักครับ ครับนะครับเพื่อนๆ ถ้าด้านนี้นะครับ ก็เป็นด้านที่ถ้าแบบขึ้นไม่ไหวนะครับก็จะมีทางเดินอ้อมไปตรงนู้น ไปเรื่อยๆก็มีช่องขึ้นเรื่อยๆ ฮะแต่ตรงเนี้ย สูงด้านหน้าจะมีถ้ำด้วย ฮะแต่ตรงเนี้ยผมก็ขึ้นมาทางด้านนี้ก่อน นะฮะพาให้เพื่อนๆดูนะครับดูเห็นไหมหินเทินรูปเริ่มเลย ฮะเพื่อนๆดูทรงนี้ดูมุมเนี้ยเห็นไหมอาจจะมอง น่ากลัวนะผม ดูทรงเหมือนแบบ จะกิ้งยังไงนะฮะเพื่อนๆนะแต่เขาอยู่แน่นนะครับนะฮะ แล้วก็ธรรมชาติสร้างมาดูดิครับเพื่อนเพื่อนหินเข้าไปอยู่ในนี้ได้ไง นะฮะ ก็เป็นความแปลกอีกอย่างนึงครับเพื่อนๆหินลูกหนึ่งลูกใหญ่ แต่มาวางไว้บนภูเขามันมีได้ไงนึกถึงนะฮะมีไว้ได้ไงหินพวกนี้อยู่ๆมาอยู่ดีไปวางอยู่บนภูเขาได้ไงนะยิ่งลูกเนี้ย ยิ่งลูกเนี้ยที่ซ้อนเข้าไปข้างในไปอยู่ในนั้นได้ไงนะเข้าอยู่ในนั้นได้ไงนะอันนี้คือความแปลกนะฮะความแปลก ตามผมมาเลยครับ วันนี้เราก็มาอยู่จุด ด้านบนสุดแล้วนะครับ ฮะ สวยงามมากเลยครับมาดูตรงนี้ ก็มีคนเอาหินมาเทินไว้ ฮะแล้วมีความเชื่อเราก็เอาไม้ค้ำนะไม้ค้ำหินไว้ไม่ให้หินเนี่ยกิ้งลงไปข้างล่างเพื่อความเป็นสิริมงคลความมั่นคงกับเรานะครับเดี๋ยวดูช่องนี้เป็นไงให้ดูช่องนี้ เป็นไงช่องนี้สวยไหม ครับตอนนี้ผมก็เดินชมเขาหินเทินตรงด้านบนเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยเพื่อนๆจะแผนกล้องรอบๆนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมก็ จะพาเพื่อนๆกลับทางนี้นะครับยังไม่จบนะฮะยังมีทางนี้ต่อนู่นนะ ลูกเริ่มเลยทางลงเขาไปหาลูกพ่อเหมือนเดิมฮะเพื่อนๆก็ มีทางย่อยที่จะไปลูกนู้นอ่ะเพื่อนๆก็ไปรับชมกุยบุรีที่รัก V2 ช่อง V2 ได้ครับจะพาไปลูกนู้นความสวยงามของลูกนู้นอันนี้ V1 เอาแค่ตรงนี้ไป นะ แบ่งๆกันไป นะ นี่เจดีคนทำนะฮะ ขอหน่อยขอร่วมหน่อย อ้าว มีคนเล่นยอดไปแล้วอ่ะตรงนี้นะครับวางตรงนี้ด้วยกันนะ เฮงๆนะ เขามีความเชื่อนะเอาไม้ค้ำหินนะฮะแล้วหินเนี่ยที่เนี่ยนะครับ หลายๆลูกที่ผมเดินสำรวจนะครับหลายๆลูกเลยจนที่ลูกตรงนู้นนะฮะหินเนี่ย เขาก็จะเหมือนแบบวางเหมือนจะล้มอ่ะแล้วเอาไม้มาค้ำเล็กๆมาค้ำเพื่อไม่ให้ล้มอ่ะจริงๆนะฮะเป็นธรรมชาติเขา แรงโน้มถ่วงธรรมชาติเขาสร้างความสมดุลนะครับแต่โดยทุกลูกอ่ะเหมือนจะร่วงอะฮะเหมือนจะร่วง อ๋อเนี่ยลูกนั้นที่ผมจะปีนขึ้นไปเขามีพระพุทธรูปอยู่ด้านบนด้วยไงครับเห็นไหมเพื่อนๆดูเขาดู แต่ตะเกียบปีนขึ้น เห็นไหม สีเงินนะฮะสร้างไว้ นั่นแหละ อาจจะไกลหน่อยเห็นไหมฮะ ไปเป็นถ้ำไว้นั่งพักอ๋อตรงนี้ก็เป็นถ้ำนั่งพักอีกจุดนึงครับโอ้ลมโกกเข้ามาเนี่ยเย็นมากเลยเพื่อนๆนะแต่วันเนี้ย ผมยังไม่ได้ ไม้ค้ำเลยเดี๋ยวเอาไม้อันใหม่ไม่เอาอันอื่น นี่ มาเขาหินเทินก็ต้องค้ำหินนะครับ เพื่อนๆ ค้ำไว้ ทำให้หินล้ม หินทุกลูกเลยเหมือนจะแบบล้มมาฮะแต่เขาเป็นความสมดุลธรรมชาติเขาไม่ล้มนะฮะ นี่ตรงนี้เป็นจุดที่จะลงด้านล่างเป็นที่สวยงามอีกที่หนึ่งของเมืองประจวบนะครับที่นี่อยู่ที่ บ้านมะขามโพงนะครับจังหวัดประจวบนะครับอำเภอเมืองนะฮะครับ ตามผมมาเลย นี่ต้นมะขามยักษ์ อ้าว มีกี่ตัวเนี่ยเจออีกแล้วอุ้ยตัวนี้ไม่เชื่องตัวนี้ไม่เชื่อง
แต่ก็จับไปเอง ไม่เชื่อได้ไงรูปอยู่อ่ะ
เพื่อนๆก็เดินระวังหน่อยนะครับกระเบื้องอาจจะลื่นได้นะฮะ ตอนนี้ผมก็ลงมาจุดด้านจะถึงจุดด้านล่างทาง ลงนะครับ ก็จะมี ประตูหินเทินนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆลงประตูหินเทินนี่ครับนี่หินเขาเทินกันวางทับกันบนนี้ฮะแล้วก็จะเป็นช่องลอดนะฮะเป็นเพื่อเป็นสิริมงคลอีกแล้วนะครับ
น่าเชื่อนะว่ามันเป็น
ตามผมมาเลยเพื่อนๆนะฮะนี่ประตูหินเทินนะครับ
ป่าช้าได้นะ
นี่ ตรงนี้เขาเรียกประตูหินเทินนะครับเนี่ยหินเขาเทินกันอย่างนี้นะครับเพื่อนๆสวยงามมากเลยครับเพื่อนๆนะฮะ นี่เราก็ถึงจุดด้านล่างแล้วนะครับเนี่ยพาเพื่อนลงไปด้านล่างคือที่เรามาจอดรถกันนะฮะเดินอ้อมไปข้างหน้าหน่อย ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็พาเพื่อนๆชมเขาหินเทินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทั้งช่องวีที่รักแล้วก็ช่องกูที่รักช่อง V2 นะครับก็ชมความสวยงามทั่วหมดเลยนะครับนะฮะแล้วนี่คือช่องนี้คือช่องเขาช่องหินเทินคือช่องลอดสุดท้ายแล้วแล้วผมก็จะกลับทางนี้นะฮะพอกลับปุ๊บก็รถจอดด้านหน้านะครับก็จะเจอต้นนี้สวยงามมากเลยขอบเพื่อน ได้ชมความสวยงามของเมืองประจวบอีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อนก็มารับชมของจริงได้นะครับสวยงามไม่แพ้ใครในโลกใบนี้ เมืองประจวบนะครับสวัสดีครับ